พบกันเช่นเคยครับ กับผมครับส้มเช้งครับ กับช่อง AC Power Channel ครับ วันนี้ผมอยู่กับรถ New Fortuner ครับ Legender ลายๆสีแดงคันนี้ คันนี้เป็นลูกค้าเก่าของเราที่ทำการปรับเปลี่ยนล้อยางเดิมอยู่แล้วนะครับ เดิมๆแต่ไม่ใช่ล้อเดิมนะ คันนี้เป็นล้อเวนตุสครับ ขนาด 18คูณ9 ET บวก 15 รัดด้วยยาง Toyo Tires นะครับ ST3 ซิ่งนิ่งหนึบอยู่แล้วของเดิม วันนี้ครับ เปิดตัวกับล้อจาก lenso Wheel VT7 ครับ เทคโนโลยี Lightech หรือเป็นการผลิตล้อแบบรีดลดฟองอากาศ เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับเนื้อล้อ วันนี้มากับเจ้า VT7 ขนาด 18คูณ9 ET0 นะครับ วันนี้จะมารัดยางกับยาง Toyo Tires AT3 ซึ่งเป็นยางตัวใหม่จากโตโย่ที่เพิ่งเปิดตัว เป็นยางที่สามารถลุยก็ได้ หลังถนนก็ได้ รีดน้ำดี นุ่มเงียบ เป็น AT ที่ฝั่งหนึ่งสามารถเป็นตัวหนังสือขาว อีกฝั่งหนึ่งก็สามารถปรับเป็นตัวหนังสือดำได้ ตามสไตล์หรือตามดีไซน์ที่เจ้าของรถชอบนั่นเองนะครับ กันขโมยจากน็อตล้อ AVIRAX ครับ ซึ่งคุมโทนคันนี้จะคุมแดงเพราะรถสีแดงล้อทองจะหล่อขนาดไหน สักครู่ติดตามชมครับ เราทำการเทียบล้อก่อนที่จะมานำใส่จริงเนี่ยก็ว่าสวยแล้วนะครับ ลงตัวสุดๆแล้วนะ พอมารัดเข้ากับยางโตโย่ AT3 ตัวหนังสือขาวตัวใหม่เนี่ยแล้วรัดกับล้อตัว VT7 ตัวเนี้ยสีทองตัดกับสีแดงมากๆครับ ใส่เข้าไปเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรหล่อเลย แล้วก็น็อตล้อ AVIRAX จาก COSMIS ตัวนี้เข้าไป มันเข้ากันมากเลยกับจุกล้อเติมลมของ Lenso ที่มาให้เป็นสีแดงมาเพราะฉะนั้นแดงตัดกับทองคันนี้จบครับโคตรเท่ครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะตกแต่งรถ อยากจะเปลี่ยนล้อแม็กอยากจะได้ยางดีๆนะครับร้านเอทีเวอร์เรามีจำหน่ายครบเลยล้อ Lenso เรามีแทบทุกลาย ลูกค้าอยากได้ลายไหน ยางชั้นนำต่างๆ อยากได้แบบไหน สามารถปรึกษาได้ครับ กับคลิปนี้ EP นี้ผมกับ Fortuner ลายๆกับล้อเท่ๆ ในยุคนี้ เปลี่ยนทั้งทีเปลี่ยนแล้วต้องเป็นที่สุดครับสำหรับล้อยาง Lenso Wheel วันนี้ไปก่อนครับ คลิปหน้า EP หน้าเราจะมาเจอกันในล้อยางแบบไหนยังไงฝากติดตามด้วยครับ กับทุกช่องทางทางโซเชียลมีเดียของ a t v ครับครับ คลิปนี้ EP นี้ไปครับ สวัสดีครับ